ไฟ และคงไม่มีวันกลับมาหานอนเคยนอนและยังกอดหมอนที่เธอเคยหนุนฉันฝันว่ามันยังคงอบอุ่นด้วยรักของเธอไม่มีเปลี่ยนไปด้วย ไม่มีใครไปและกลับมาคิดถึงใครที่ทิ้งไป และไม่มีวันที่ย้อนมาหากฉันได้ไปกับรถไฟฉันคงจะไม่กลับมาหากไปกับรถ
จนถึงตอนนี้พอมองย้อนกลับไปมันมี อะไรหลายอย่างมากที่เราได้เรียนรู้ครับ แล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่เราได้รับจากแบบว่าคนรอบข้างจากเพื่อนๆ จากแฟนๆรวมไปถึงโอกาสแบบว่า
จำได้เหมือนในความฝันเมื่อครั้งฉันตื่นมานอนน้ำตาแต่ฝันร้ายแต่คิดมานานแต่นั้น เพื่อปลอบใจแต่ไม่มีเลยเธอจากฉันไป นี่คือครั้งแรกที่ฉันเมื่อมองดู
ทำให้เกิดรักแห่งสยาม แล้วก็วันนี้ก็ดีใจมากด้วยครับที่แบบทุกคนมา support พวกเราขนาดเนี้ย ครับผม
นะ พิษนะครับ มันพาพี่มาไกลมากอะครับ <laughs> มาไกลมากแบบว่า มันเกินที่คิดไว้